ฟันร้อนนะคะ กึก ฟันก็หลุดออกมาเลย อันนี้จะทำเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะนี่อุ่นเองค่ะอุ่นนะหายไป แน่นอนแล้ววันนี้อุ่นก็กลับมาแล้วนะคะมีอะไรให้ดูด้วยนี่ ฟันร้อนนะคะ คืออุ่นนะคะไปกินกล้วยห้องคุณตานะคะ
แล้วพี่เบียร์นะคะ ก็ไปเอาน้ำให้นายทองค่ะ แล้วอุ่นก็อยู่กับคุณตาสองคนแล้วอุ่นกินกล้วยเมานะคะเด็ก
แล้วก็ กึก ฟันก็หลุดออกมาเลยเลือดออกตก คุณตาก็ แล้วหนูก็เลยต้องลงไปหาพี่เบียร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกเลยว่าวันนี้จะทำอะไรนะคะ วันนี้จะทำเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ตอนแรกก็คือถุงพลาสติก หนังยางยืดๆเลยน้ำค่ะ
น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่านะสีนะคะ
สีเราต้องเอาไปยังไงก่อนคะ
สีเราต้องเอาไปจิ้มพลาสติกนะคะ
เราต้องทำให้มันแหลม
ใช่
ใช้เป็นดินสอได้ไหมคะ
ได้นะคะ แต่ต้องทำให้มันแหลมก่อนที่จะทิ่มนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่แหลมนะคะ มันจะไม่สามารถที่จะจิ้มถุงพลาสติกไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวอุ่นเบียร์อะไรดูอุ่นชอบมากนี่ทรงผมสไตล์เรกเก้เดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้คือเลขเก้เหรอคะ
เรกเก้หรือไก่โต้งนะ
<laughs> โชว์นะคะ โชว์เพื่อนๆหันหลังค่ะ ทำนานไหมคะ
ทำโน้ตเป็นล้านปี ลองดูนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ หนูเคยทำ ค่อยๆเทนะคะ
เทเยอะๆเลยค่ะ
มัด
พี่เบียร์ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เบียร์มัดช่วยได้
เพื่อนๆคะเราได้ถุงน้ำมาแล้วนะคะ ไม่ได้มัดเองนะคะ อุ่นมัดไม่เป็นค่ะ อุ่นให้พี่เบียร์มัดให้นะคะ
ตอนนี้ต้องระวังค่ะให้หนูระวังมันจะโดนลูก เสียบไปเลยค่ะ
ไม่มีน้ำไหลออกมาสักหยดเดียวเลยนะคะ
ตอนเสียบต้องระวังนิดนึง นะคะ
นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปจิ๊บ
ค่อยๆ
ก็จึ๊กอีกจิ๊กนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาสีอีกเอาสีอีกเอาสีเหลือง ชุบ
ต้องระวังแหลมอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่ เป็นไรค่ะไม่เป็นไรต้องมั่นใจอุดรูไว้โอ้เคค่ะ
นี่ไม่ทันดูแล วอ่ะ
เสียบได้หลายๆสีเลยนะคะ
ได้หลายๆสีเลย
ค่อยๆนะคะ
สีม่วงตรงนี้ น้ำมันก็พุ่งออกมาแบบนี้มันหนักมากเลยนะคะถุง ว่าทำไมน้ำมันไม่ออกเพราะว่าแรงตึงผิวนะคะถึงทำให้น้ำไม่ออก
แรงตึงผิวอยู่
มันจะ
มันจะประสานกันแล้วก็ไปอุดรอย
อุ ด รอย
รั่วใช่ไหมคะ
รั่ว ปกติถ้าแบบจิ้มแล้วเอาออกเลยมันจะ แล้วก็ได้อ่านน้ำใหม่เลยค่ะชึบแล้วก็เอาสี
ลองดึงให้เพื่อนๆดูสิคะ
เนี่ยออก นี่
ก็จะรั่ว
เอาเข้า ก็จะรั่วออก เดี๋ยวเราเอาออกทั้งหมดเลย
ได้
ถือว่าเราทำสำเร็จเป็นเกมนะคะเป็นเกมเอาออกก่อนนะ
วันนี้ถือว่าเราทดลองสำเร็จไหมคะ
ทดลองสำเร็จนะคะ
ตื่นเต้นไหมคะทดลองวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ทั้งๆที่หนูเคยทำแล้วนะคะตอนหนูเล็กๆแต่หนูจำไม่ได้
หนูจำไม่ได้นะคะ
ใช่
ขอให้เพื่อนๆลองทำแบบหนูแล้วก็ขอให้ทำได้นะคะถ้าใครทำอยู่ก็ขอให้ทำได้
ตอน
หนูไม่ดีนะ
ทิ่มดินสอรู้สึกยังไงคะ
เสียวค่ะ
ลุ้นใช่ไหมคะ
ลุ้นค่ะกลัวอะไรแล้วคะกลัวน้ำจะกระเด็นใส่หน้าค่ะ
เห็นไหมคะมันเป็นรูมันก็จะมีรูอยู่นะคะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ไม่ใช่หรอกแค่นะคะนี่คือท่าไก่ปู
โชว์ฟันหล่อโชว์ฟันหล่อค่ะ
เย้ รักอุ่นชอบอุ่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ ปกติปกติปกติ